มีอาวุธไหมครับตอนเข้าไป
ไม่มีค่ะ
ชิงเป็นสร้อยเหลือสร้อย8 บาท
ที่มาเกาะติดเรื่องราวของโจรวิ่งราวทรัพย์ ร้านห้างทองมังกรเยาวราชในเทสโก้โลตัสสาขาปากเกร็ดซึ่งทางคนร้ายค่ะทำท่าทีที่จะมาซื้อทอง และอาศัยจังหวะที่พนักงานเผลอนะคะกำทองแล้วก็วิ่งหนีไป โดยล่าสุดทางเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ และในระหว่างจับกุมนั้นคนร้ายเป็นลมค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
มีอาวุธไหมครับตอนเข้าไป
ไม่มีค่ะ
ชิงเป็นสร้อยเหลือสร้อย8 บาท
5 บาทกับ3 บาท
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพนักงานร้านทองนะคะ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
เขามาขอดู10 บาทค่ะรอบแรก
อ่า
แล้วเขาก็บอกหนูก็บอกราคาไปแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปธนาคารก่อนเดี๋ยวกลับมา
อ่า
เขาก็ไปสักพักนึงแล้วเขาก็มา ค่ะเขาบอกว่า10 บาทพี่ไม่เอาแล้วตังค์ไม่พอขอดู5 บาทกับ3 บาท นี่เขาบอกว่า ทำไมต้องมองเขาด้วยสายตาแบบนั้นเขาก็เริ่มไม่รู้สึกไม่ดีทำไมต้องมองเขาด้วยความระแวง
อืม
ไม่ค่ะพี่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ทีนี้หนูก็เก็บสร้อยไว้ข้างหลังเขาบอกว่า พี่ขอลองหน่อยพี่ยังไม่ได้ลองเลย
อืม
เขาก็สวมใส่สองเส้นพร้อมกัน แล้วก็ถอดออกแล้วก็เหมือนแบบทำให้เส้นมัน
สั้น
หยิบได้ถนัดหน่อย ก็หยิบแล้วก็วิ่งเลยค่ะแต่ว่าพวกหนูคือประกบซ้ายประกบขวาแล้วก็ไปยืนข้างนอกคนเดียว
อ่า อืมก็คือก่อนหน้านี้เขามาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะนี่รอบที่สาม
รอบที่สามที่ก่อเหตุใช่ไหมอืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เปิดเผยถึงรายละเอียดของคดีค่ะ ซึ่งจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ว4การจราจรอยู่บริเวณนี้ครับผม แล้วก็ฝั่งโน้นมีคนตะโกนว่าคนขโมยของคนขโมยของคนร้ายขโมยของ ผมก็วิ่งตามคนร้ายเข้าไปในโรงเรียนปากเกร็ดครับผมซึ่งเป็นทางตันคนร้ายซึ่งมาจากที่อื่นว่าไม่รู้ว่าในโรงเรียนเนี่ยเป็นทางตันไปไหนก็ไปไม่ได้ก็มีรุ่นน้องอีกคนนึงจราจรมานี่พอดีก็เลยวิ่งตามคนเข้าไปคนร้ายก็วิ่งไปติดอยู่ด้านหลังโรงเรียนไปไหนไม่รอดเลยครับผมก็มีชาวบ้านช่วยกันจับ ครับผม
แล้วตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับยืนโบกรถเนี่ยครับหยุดดูการจราจรบริเวณในตลาดแถวนี้แหละครับผม
แล้วก็ได้ยินเสียง
ครับได้ยินเสียงคนตะโกนว่าคนร้ายขโมยของขโมยของก็เลยวิ่งข้ามทางไป ตามไปจับในโรงเรียนปากเกร็ดครับผม
เห็นบอกว่าเป็น คือวิ่งอยู่ประจำอยู่แล้วทุกวัน
ครับเคยก็ออกกำลังกายอยู่ผมเคยลงวิ่งมาราธอนฟูลมาราธอนเคยไปวิ่งออกกำลังกายอยู่เป็นประจำครับผม
วันนี้คือก่อนทำงานหรือหลังทำงานเนี่ย
ก็จะ
วิ่งวันสักกี่กิโลครับ
เป็นวันว่างครับเคยวิ่งสูงสุด100 กิโลแล้วก็จะวิ่งฟูลมาราธอน42 กิโล20 โลซ้อมวันไหนว่างเยอะก็จะซ้อมเยอะซ้อมวิ่งเยอะครับผม วันไหนไม่ว่างก็วิ่ง10 โลอย่างเงี้ยครับแล้วดูว่าวันไหนเราเวลาว่างเยอะเราก็จะวิ่งเยอะครับผม